สวัสดีจ้า แม่ออมสินจ้า มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำในช่วงบ่ายของวันนี้บ่ายที่ สามสิบ สิงหาคมปี สองห้าหกสี่ ราคาทองคำเริ่มกลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งหลังจากการประชุมเฟดที่เมืองแจ็คสันโฮโดยเฟดนะคะยังมีนโยบายที่ไม่แน่นอนและอาจจะไม่ทำการลด คิว อี ในเร็วๆนี้ตามคำกล่าวของประธานเฟดนะคะเนื่องจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าโดยเริ่มให้สัญญาณลักษณะการเลื่อน คิว อี ออกไปก่อนดังนั้นนะคะทำให้เริ่มมีแรงบวกเข้ามานะคะทั้งในตลาดหุ้นและตลาดทองคำอย่างไรก็ดีนะคะตลาดยังคงจับตาดูตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรในวันศุกร์นี้ด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะคะไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมราคาทองคำสามารถยืนปิดเหนือบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ได้ทำให้ขึ้นมาทำสูงสุดใหม่นะคะที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม ดอลลาร์แนะนำนะคะรอจังหวะเข้าช้อนซื้อที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์หากราคานะคะยืนเหนือบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ได้จะเริ่มกลับมาเป็นขาขึ้นอีกครั้งด้านโกออนไลน์นะคะคาดจะมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยห้า ดอลลาร์และแนวต้านนะคะที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ดอลลาร์โดยโกสปอตและโกออนไลน์นะคะราคาจะแตกต่างกันอยู่ที่ สองถึงห้า เหรียญสำหรับราคาทองในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะบ่ายวันที่ สามสิบ สิงหาคมปี สองห้าหกสี่ ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ
ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบแปด บาท หกสิบสี่ สตางค์ ขายออก สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ณ เวลาที่แม่ออมสินบันทึกวิดีโอนะคะ ก็เป็นเวลา สิบสี่ นาฬิกา ตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำสองครั้งด้วยกันราคาครั้งที่สองนะคะ ก็ปรับลดลงไป ห้าสิบ บาท สรุปรวมณตอนนี้นะคะ ราคาคงที่เท่ากับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ต้องขออภัยนะคะ เสียงอาจจะฟังไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่าที่บ้านนะคะ ฝนกำลังตกหนัก
แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะและยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่ออมสินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ